สวัสดีครับทุกคน นี่คือศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในนัดที่ สาม ของฤดูกาล นี่คือแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้ที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอล ซึ่งทางด้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้นั้นเพิ่งโชว์ฟอร์มดุไล่ถล่มนอริชไปแบบยับเยิน ห้า ประตูต่อศูนย์ ส่วนอาร์เซนอลนั้นพ่ายแพ้มา สอง นัดติดแล้ว และเสียไปถึง สี่ ประตู และที่สำคัญพวกเขายังไม่สามารถทำประตูได้เลยแม้แต่ลูกเดียว โดยเริ่มเกมมาเป็นแมนซิตี้ที่โหมบุกอย่างหนัก ในจังหวะนี้แบร์นาโดซิลวาพาบอลขึ้นมาทางกาบขวา ก่อนจะไหลบอลไปให้กาเบรียลเชซุสคอร์สบอลเข้าไป ซึ่งบอลมันลอยไปตกที่หัวของกุนโดกันที่กระโดดโหม่งบอลพุ่งแรงแซงคนพากย์เข้าไป ส่งผลให้แมนซิตี้ขึ้นนำไวตั้งแต่ในนาทีที่ เจ็ด จังหวะต่อมาในนาทีที่ สิบสอง จังหวะนี้แบร์นาโดซิลวานั้นเปิดบอลไม่ดีมากๆ ถึงขนาดขั้นที่ว่าแนวรับของอาร์เซนอลนั้นเห็นแล้วยังสงสาร เลยช่วยสะกิดบอลส่งต่อไปให้เฟรานตอเรสที่ยืนอยู่เฉยๆ วางเท้ายิงสวนตัวแบร์นเลโน่เข้าไปส่งให้แมนซิตี้ออกนำอาร์เซนอลสองประตูต่อศูนย์ และจังหวะนี้คืออีกหนึ่งจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลพ่ายแพ้ยับเยินขนาดนี้ชาก้านั้นพุ่งเสียบแบบอันตรายใส่เจ้าคันเซโลทำให้เขาโดนใบแดงเข้ากรมทหารไปอยู่กับลุงตู่ตั้งแต่ในครึ่งแรก หลังจากนั้นแมนซิตี้นั้นยังโหมบุกอย่างหนัก เฟรานตอเรสนั้นวิ่งควบบอลไปข้างหน้าก่อนที่จะไหลบอลไปให้แจ็คกีลิตทางริมเส้นฝั่งซ้าย กีลิตนั้นเลี้ยงบอลจี้ใส่แนวรับของอาร์เซนอลก่อนจะโยกหลอกและเปิดบอลเข้ากลางไปให้กาเบรียลเชซุสที่จับบอลและยิงเข้าไปง่ายๆส่งให้แมนซิตี้ทิ้งห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์ จังหวะต่อมาเป็นเฟรานตอเรสอีกแล้วที่หลอกเหมือนจะวิ่งทะลุช่องแต่ดันหมุนตัวกลับมาบรรจงส่งบอลไปให้โรดี้ที่วิ่งมาบรรจงวางเท้าปัดโค้งๆเข้าไปบอลนี้พุ่งเบียดเสาจนเสาต้องบ่นว่ากูอึดอัดและส่งให้แมนซิตี้ทิ้งห่างอาร์เซนอลเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ และในนาทีที่ แปดสิบสี่ ริยาดมาเลที่ลงมาเป็นตัวสำรองยึกยักสับหลอกอยู่ทางกาบซ้ายก่อนที่เขาจะตัดบอลเข้ากลางและเปิดบอลโค้งๆให้เฟรานตอเรสที่วิ่งเข้ามาเขกบอลชนเสาเข้าประตูไปเป็นประตูต่อฝาโลงช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มเอาชนะอาร์เซนอลไปแบบเละเทะห้าประตูต่อศูนย์และส่งให้ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลทะยานไปสู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตารางซึ่งหลังจบเกมนักข่าวรีบวิ่งไปถามอาร์เซนอลว่าโกรธแมนซิตี้ไหมอาร์เซนอลนั้นหันกลับมาตอบว่าไม่โกรธผมอโหสิกรรมให้แหมพระเอกจริงๆ ซึ่งหลังจากชัยชนะในนัดนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้จากการลงสนามไป สาม นัดในศึกพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดและแพ้ไป หนึ่ง นัด และทะยานขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงชั่วคราวแห่งศึกพรีเมียร์ลีก โดยแมนซิตี้ยิงไปได้ สิบ ประตูเสียไป หนึ่ง ประตูและลูกได้เสียอยู่ที่บวก เก้า ส่วนอาร์เซนอลหลังจากความพ่ายแพ้แบบยับเยินในนัดนี้ทำให้ปัจจุบันพวกเขาลงเล่นไป สาม นัด และแพ้รวดไปทั้ง สาม นัดมี ศูนย์ คะแนน เสียประตูไปถึง เก้า ลูก และยังยิงประตูไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวทำให้ลูกได้เสียของอาร์เซนอลอยู่ที่ลบเก้าและร่วงลงไปอยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพัน ยี่สิบเอ็ด ซึ่งโปรแกรมในนัดถัดไปของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนเลสเตอร์ ซิตี้ ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาหรือว่า สามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ส่วนโปรแกรมในนัดถัดไปของอาร์เซนอล พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริชซิตี้ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาหรือว่า สามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย และสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ True Vision สดครบ สามร้อยแปดสิบ แมตช์ที่เดียวที่ True Vision